เป็นการสร้างตัวแอปพลิเคชันที่รันได้ทุกๆ device ไปรันบนตู้เย็นได้ไหม <laughs> User สามารถที่จะ create app ได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งฝ่าย ไอ ที แล้ว เราเรียกว่า low code platform ที่จะมาช่วยในเรื่องของการทำให้
โอเค
productivity เกิดขึ้นในองค์กร
ท้ายสุดมันอาจจะไม่ต้องใช้คนเลยนะ
เอ้าคนจะตกงานเหรอครับ
คนจะตกงานไหมผมว่าต้องเพิ่มทักษะอย่าหยุดเรียนรู้ครับ
ครับสำหรับ session แรกนะครับจะเป็นในส่วนของหัวข้อที่ชื่อว่าแนะนำ Power Platform นะครับตรงนี้นะครับทุกท่านที่อยู่ทั้งทางสถาบันนะครับแล้วก็อยู่ที่ทางไลฟ์นะครับจะได้รู้จักเกี่ยวกับว่า Power Platform คืออะไรและมีอะไรบ้าง และก็สามารถช่วยงานหรือช่วยทำงานเราได้อย่างไรบ้างนะครับ หัวข้อของวันนี้นะครับ speaker ที่จะมาพูดคุยในส่วนของหัวข้อนี้ก็คือ คุณชลัยเวชพิพัฒน์พนวงศ์นะครับหรืออาจารย์ชลัยเวชแห่งสถาบัน nine Expert นะครับ เอ็ม วี พี ด้าน Data Platform นะครับแล้วต่อมาครับจะเป็นคุณต้อมนะครับ คุณบุญทวีตั้งสุนทรธรรมนะครับ Microsoft เอ็ม
คุณ อ่า คุ ณ
วี พี ด้าน Business Application นะครับ
อ่า
โอเคครับ ขออนุญาตเชิญคุณต้อมครับ
โอเคคุณต้อครับอ่ามาได้เลยครับโอเคอ่าขอเสียงปรบมือหน่อยครับโอ
คุณต้อครับ
อ่าครับผมครับ
เค วันนี้ พาชวนคุณต้อเปลี่ยนบรรยากาศนะครับตอนนี้ในไลฟ์ร้อยกว่าๆนะครับโอเคก็
อ๋อโอเคครับ
นะ feel free นะครับอ่าช้างมาโชว์ตัวนิดนึงครับโอเคคนในไลฟ์นะอ่าน้องน้องช้างแนะนำตัวนิดนึงก่อนก่อนก่อนเริ่มเพราะว่าอ่าเป็น organize เป็นตัวแทน Microsoft แล้วกันอ่า
ได้ครับ ก็สวัสดีครับ ช้างพันทิพย์นะครับ เป็น Community Lead ดูแลเอ่อ เอ แพค Developer Community นะครับ แล้วก็ช่วย support ทางพี่ๆ Community Leader แล้วก็ เอ็ม วี พี อย่างอาจารย์เวชกับพี่ต่อนะครับผม
อ่าได้เลยครับนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวแจมกันนะโอเคงั้นเดี๋ยวมา
อ่า ครับ
session แรกกันนะครับโอเคเดี๋ยวใน session แรกเราจะมาคุยเรื่องของตัว power platform นะครับซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมี
อ่าครับผม
survey ด้วยนะว่าเป็นยังไงยังไงเนาะก็เดี๋ยวจะได้ให้คนในไลฟ์แล้วก็ใน classroom มาพูดคุยกันนะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเริ่มที่ ตัว Microsoft Power Platform
อ่าครับผม
กัน อ่ะคุณป้อ
เพราะว่าเอ่อเครื่องมือตัวนี้นะครับ หลาย ๆ คนก็ได้ยินเอ่อเราเรียกว่า low code platform
อ่า low code platform
ถูกไหมครับ low code platform มันก็จะเป็นชื่อแบบมีหลาย ๆ ตัวในตลาดนะครับ Microsoft ก็ทำในส่วนของตัว
อ่า
low code platform เหมือนกันนะครับอ่าซึ่งเรียกว่า
โอเค
Power Platform
Power Platform นะ
นะครับซึ่งในกลุ่มของ Power Platform เนี่ยไม่ได้มาคนเดียว
โอเค
เขามีหลาย ๆฟีเจอร์
หลาย
หลาย ๆ เอ่อเราเรียกว่าหลาย ๆ ซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับบางคนอาจจะเรียกเป็นซอฟต์แวร์บางคนอาจจะเรียกว่าเป็นฟีเจอร์หรือฟังก์ชันนะครับ
ๆอืม
ที่จะมาช่วยในเรื่องของการทำให้
โอเค
productivity เกิดขึ้นในองค์กร
โอเคซึ่งก็มีหลายหลายซอฟต์แวร์นะครับซึ่งเดี๋ยวก่อนจะไปหลายหลายซอฟต์แวร์เดี๋ยวเราแนะนำตัวอีกนิดนึงเลยค่ะ
อ่า ครับ ครับผม อ่ะอ๋อ
อ่ะให้ให้ให้คุณต้อ
ยังไม่ได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลย
อ่ะทางการหน่อยนะโอเค
โอเคครับ ก็งั้นเดี๋ยวผมให้อาจารย์เวชก่อน
โอ้โหอ่ะได้เลยครับอ่ะผมผมก็อาจารย์ชลัยเวชนะครับนะก็อ่าเป็นเป็นวิทยากรหลักๆก็อาชีพก็เป็นวิทยากร
<laughs> ครับ
consult แถวๆนี้นะครับอ่าที่สถาบัน nine Expert ตรงนี้แหละนะครับก็ดูแลในกลุ่ม Power เอ่อ Power Platform นะครับ Power บี ไอ Power Automate หลักๆนะ Power App บ้าง Excel บ้างนะครับโอเคก็ก็หลักๆก็สอนนะครับโอเคดังนั้นก็ปัจจุบันเออก็เพิ่งได้
ครับ
Certify ไม่เรียก Certify เลยก็เรียกว่า Reward
Award Award ครับ Award
Award Award จาก อ่า Microsoft นะครับชื่ออ่าเป็น Microsoft เอ็ม วี พี ใครสนใจก็เดี๋ยวติดต่อหลังไมค์ได้
อ่าครับ ก็เพื่อนๆกลุ่ม เอ็ม วี พี ที่ที่เป็นรุ่นพี่ๆเนี่ยก็ลุ้นกันมากนะครับว่าเอ๊ะจะมี
อ่า
announce ออกมาเมื่อไหร่นะครับ
โอเค
เพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ในส่วนของตัวเอ่อ community ที่เอ่อ committee ที่เขาพิจารณาเรื่องของ award เนี่ยเขาหยุดการทำงานของระบบนี้ไปพักหนึ่ง
อ่าพักหนึ่งใช่ไม่ไม่ได้
พักหนึ่งนะครับ เพราะนั้นผมว่าก็เป็นเกือบปีเลยนะ
เกือบเลยครับ
นะครับกว่ากว่าจะ announce ออกมาแล้วเรามี เอ็ม วี พี ของคนไทยเพิ่มขึ้นมาอีกสองท่าน
อ่าโอเคใช่
นะครับ ก็มีที่เป็นทางด้านของ developer ที่เป็น Azure
อ่าชัวร์
แล้วก็คนล่าสุดของประเทศไทยตอนนี้ก็คืออาจารย์ชลัยเวชที่เป็น
อืม นะนะก็เป็น
Data Platform
ด้าน Data Platform ในนั้นที่จริงก็เป็นก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมาคุยนอกรอบหรือในรอบอะไรสนใจตรงไหนพูดคุยได้นะส่วนตัวก็ดีใจนะครับที่ที่ได้ที่ได้
อ่า ครับ
award นี้นะครับ แล้วก็ถ้าสมมติไม่ไม่รู้เขาจะมีแบบงาน Microsoft เอ็ม วี พี Global ไหมนะ
เอ่อตอนนี้มีข่าวออกมาชัดเจนแล้วว่ายังไงยังเป็นแบบ
ออนไลน์เหรอโอเคอ่าได้
ออนไลน์อยู่ ครับ ยังไม่ได้มีโอกาสไปเยี่ยมยานแม่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีเอ่อ
โอเค
เอ็ม วี พี รุ่นพี่ๆที่เขาไปมาเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจัดงานลักษณะแบบนี้ให้เขามาเล่าบรรยากาศให้ฟัง
อ่านะ
นะครับคือยังไงก็ตามคุณเอาตัวไปถึงงานนั้นได้ทุกอย่างฟรีหมดนะครับได้เจอเจ้าของ
โอเค
Product ได้เจอเอ่อคนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไร Product Owner ของแต่ละตัวนะครับ Office สามหกห้า
ว่า
เอ่อ เอ เอส พี ดอท เน็ต Azure เอส คิว แอล นี่เจอตัวเป็นๆ
เจอตัว
นะครับแล้วก็อาจจะมีโอกาสได้เจอคุณซาเตียนะครับเขาอาจจะแวะมาเดินเล่นในงาน
อ่าโอเค
เอ็ม วี พี Summit นะครับ
อ่า ก็มาถ่ายรูปทักทาย
อ่า ครับ
ว่าไป
อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวผมแนะนำตัวบ้างนะครับอ่าผมต้อบุญทวีตั้งสุนทรธรรมนะครับก็
โอเค อ่ะอ่ะ
Business Development Manager ของอ่า เอ็ม ไอ เอส โอ นะครับแล้วก็เป็น Community Leader ของทางอ่า Dynamics สามหกห้า and Platform Community Thailand ด้วยนะครับรวมถึงเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสอง ก็ได้ award เหมือนกันที่เป็นเอ่อ เอ็ม วี พี ของ Business Application นะครับในสาขาของตัวที่เป็น Power Platform นะครับอ่าซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะครับมาจากการที่เราได้ทำคุณประโยชน์ให้กับ Microsoft
อ่าให้ให้กับให้กับให้กับผู้คนผู้คนแล้วกัน <laughs> ให้กับผู้คน
แต่ว่าขนาดนั้นเลยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ให้กับผู้คนนะครับที่สนใจใน Product หรือว่าใน
ได้เลยอ่ะเชิญครับอ่ะ
ในเรื่องของเทคโนโลยีที่เราถนัดนะครับเพราะฉะนั้นหลาย
อ่าใช่
ๆ ท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น เอ็ม วี พี ได้อย่างอย่างอย่างพวกเรานะครับ
อืม
ด้วยการอาจจะ contribute เรื่องของความรู้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวที่เป็นการเป็นวิทยากรบ้างหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าในแต่ละ
อ่า
community เขาก็จะมีรับสมัครวิทยากรนะอย่างเราเนี่ยจริงๆเราก็รับนะเพราะบางคนอาจจะเบื่อแล้วเห็นหน้าตาแบบว่าเอ้ยเดิมๆเลยอ่ะมีคนใหม่ๆแต่วันนี้เราก็มีวิทยากรใหม่ๆมาเยอะ
ยังไม่เบื่อไหม ยังไม่เบื่อไหม อ่าใช่ใช่ใช่โอเค
นะครับ อ่าโอเคอ่ะงั้นพอรู้จักกันเรียบร้อยแล้ว
ประมาณนี้นะครับโอเคอาจารย์เวชคุณต้อนะครับอ่ะ
นะครับผมว่า ครับผม
ได้เลยนะอ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ
อ่า
โอเค ในส่วนของ introduction นะครับ โอเค Microsoft Power Platform นะ ก็แน่นอน อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร กลุ่ม ซอฟต์แวร์โซลูชันนะครับ
ใช่ครับ
อ่า ที่สามารถ
อันนี้ผมจะเรียกว่ารูปหากินนะครับเพราะว่าอะไร
โอเค
มาพูดถึง introduction เมื่อไหร่ต้องรูปนี้นะครับแต่แปลกนิดนึงที่อ้าวมีเพื่อนใหม่โผล่มาอันนึงก็คือเอ่อ
อารูปนี้ โอเค
Power Pages นะครับหรือเราชอบเรียกกัน
อา
Power Page นะครับ
Power Page อืม
อ่าซึ่งในกลุ่มของ Power Platform นะครับเอ่อในการที่เราจะใช้งานเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเราต้องมีตัว Account ของ Microsoft ที่เป็น
อืม
เอ็ม สามหกห้า
อา Microsoft สามหกห้านะครับอืม
นะครับเอ็มสามหกห้าเพราะว่าหลายคนบอกเอ้ยอยากไปลองใช้อ้าวมี Live มี Hotmail มีอะไรเงี้ย ปรากฏว่ามันจะเข้าแอปพลิเคชันพวกนี้ไม่ได้
อืมโอเค
นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่เราอยากจะใช้ตัว Power Platform เนี่ยต้องมีตัวที่เป็น เอ็ม สามหกห้า บางคนบอกเอ๊ะ เอ็ม สามหกห้า มันมีตั้งแต่ Family ไปจนถึงตัว Enterprise นะครับแผ่นใดแผ่นหนึ่งก็ไป enable ใช้งานได้นะครับขอให้เป็นอีเมลที่ไม่ใช่ไม่ใช่ฟรีอีเมล
โอเค Gmail ได้ไหม
นะครับ Gmail
<chuckles>
เอ่อยังไม่ได้ครับไม่ได้
Outlook ก็ยังไม่ได้นะ อาโอเคดังนั้น
นะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกต้องเป็น เอ็ม สามหกห้า เป็น เอ็มสามหกห้า
อืมๆ ๆ โอเคก็อาจจะมีทริก
นะครับ
เช่น เช่น สมมุติอยากลองจริง ๆ ผมว่าก็ อันนี้ อันนี้ก็ทริกเนาะ อาจจะจดโดเมนอะไรนิดหน่อยเนาะ แล้วก็อาจจะ
อืม
enable ได้นะครับแล้ว
เราเรียกเป็น work email เนาะใช้ work email ในการในการใช้งานนะตัวแรกก็คือ
อา Work Email อืม
Power App นะ
โอเค
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ Power App เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นการสร้างตัวแอปพลิเคชันที่รันได้ทุกๆ device นะครับทุกๆ
โอเค
device บางคนบอกไปรันบนตู้เย็นได้ไหม
<chuckles> ได้ไหม
<laughs> ได้ครับตู้เย็นมีหน้าจอของ Android นะ
อ๋อได้นะ อามีเบราว์เซอร์ เขามีเบราว์เซอร์ โอเค
เออนะยี่ห้ออะไรแซมแซมซุงซุงอะไรอย่างเงี้ย
อาโอเค
นะครับก็มี Android ก็สามารถไป deploy รันได้
ได้เลยใช่ไหมอืม
นะครับไปรันบนตู้เย็นนะครับซึ่ง
หม้อหุงข้าวล่ะ
เออเอออันนี้น่าจะต้องรออนาคตนะฮะแต่มันก็จะมีอาจจะมีหน้าจอหรือมีอะไรก็อาจจะอาจจะเป็นไปได้นะผมว่า
<chuckles> ยังไม่มีอา โอเค ดังนั้น หลัก ๆก็บนเบราว์เซอร์ แท็บเล็ต
ใช่ครับ
โมไบล์นะครับอืม
ใช่ครับใช่ อ่าซึ่งมันเป็นความเอ่อง่ายในการที่เราจะสร้างแอปพลิเคชันที่ไปรันบนมือถือ
โอเค
ใช่ไหมเพราะแต่ก่อนเราบอกว่าเฮ้ยจะอยากจะสร้าง Android application หรือแม้แต่ iPhone iPad เนี่ยคุณต้องไปเรียนรู้เราเรียกว่าเป็น native language ของเขานะครับ
โอ้โฮ เขียน Xcode
เช่น อ่า Xcode Objective C นะครับ
นู่น <chuckles> Visual Studio ชาว Visual Basic อะไรอย่างเงี้ยนะอาได้เลย
ใช่ใช่ Xamarin อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างแอปแค่ครั้งเดียว แล้วก็รันได้ทุกๆ device
อืม
อ่าเขาจะมีตัว runtime ให้ไปดาวน์โหลดได้นะครับ ใน iOS ก็มีใน App Store ใน Google Play นะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดแล้วก็รันใช้งานได้
ได้เลย
นะครับนะทุกๆ device นะครับ อันนี้คือข้อดีแบบโอ้โห เป็นเขาเรียกว่าความง่ายสำหรับนักพัฒนา
อา
นะครับ
ครับ
อ่านักพัฒนา โอเค ทีนี้หลักการของมันก็คือการทำงานแบบ drag and drop อ่าการที่เราสร้างตัว
อืม
ยู ไอ หรือว่า user interface เนี่ยเขาบอกว่าเราเคยทำ presentation ของ PowerPoint
<chuckles>
โอ้โห drag and drop มาถูกไหมครับทุกคนต้องมีเขาเรียกว่าหัวดีไซน์อยู่ในอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว
อาโอเค หรือเปล่า <chuckles> ไม่แน่ใจ
นะครับไอ้เรื่องความสวยงามเนี่ยผมว่ามันมันเป็นเรื่อง
อา มันเป็น art มันเป็น art นะครับ
ใช่ใช่มันเอาอะไรมาวัดกันยากเหมือนกัน
โอเค
นะครับ และถ้าเราเคยใช้ Excel ในการเขียนสูตรหรือฟังก์ชัน เอาสองอย่างนี้มารวมกัน
โอเค
คุณสามารถใช้ Power App ในการสร้างแอปพลิเคชันได้อ่านี่คือสิ่งที่
อา
Microsoft เขาพยายามมุ่งหวังว่า User สามารถที่จะ create app ได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งฝ่าย ไอ ที แล้ว
อา โอเค
อ่านี่คือนี่คือจุดประสงค์หลักๆนะครับ
อ่าดังนั้นก็จะมีคำว่า Citizen Developer นะครับ อ่า ดังนั้น
อ่าครับ
โอเคก็อันนี้ก็คือตัว Power Apps นะครับ เดี๋ยวในไลฟ์นะครับ โอเค เอ่อ เคยใช้ตัวไหน อ่ะ แปะๆ หรือว่าถ้าในไลฟ์นะครับ ใครมีคำถามอะไรแปะเข้ามาได้เลยนะ ใน ใน ในช่องทางต่างๆนะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวทีมงานถ้าเห็นก็เดี๋ยวดึงขึ้นมาได้นะครับ โอเค
อ่า
อ่ะ
ครับ
Power Apps นั้น โอ้โห น่าสนใจนะครับ Concept Low Code ท้ายสุดได้แอปพลิเคชันนะ ขึ้นมาเนาะ
อ่า
อืมโอเค
ครับผมอ่าตัวถัดมาครับ
Power Automate โอ้โห โดยส่วนตัวชอบมาก <laughs> โอเค
อืม
ชอบมาก มันคือเรื่อง Automation นะครับ เรื่องของ process ที่จริงผมแยกเป็น สอง โลกอะ โลก Cloud กับโลกที่เป็น เอ่อ เครื่องนะครับ บน On-prem กับบน Cloud ซึ่งท้ายสุดมันอาจจะแบบ เฮ้ย ลิงก์หากันได้ ซึ่งแบบผมว่า powerful นะ ดังนั้นถ้าใครทำ Power Automate นะครับ ผมไม่แน่ใจ ถ้าเคยใช้ก็คือเช่น มี trigger คนส่งเมลมา คนแชทมา เราอาจจะสั่งใน สามหกห้า นะครับ เซฟข้อมูลใน OneDrive โอเคเอ่อ
อืม
บันทึกข้อมูลใน Excel แจ้งข้อความใน
ครับ
ไลน์ ในทีม
อืม
โอเค มีพวก เอ พี ไอ พวกนี้ ซึ่ง
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าจุดสำคัญนะครับ โอเค โลกของ เอ พี ไอ ผมรู้จักไอ้ Automate ยิ่งรู้เยอะ ผมรู้สึกว่า เอ่อ เทคโนโลยีอย่างเช่นพวก เอ่อ เอ พี ไอ หรือการรับส่งข้อมูลแบบ JSON นะครับ นะ Data ที่เป็น JSON อันนี้ต้องรู้จัก ยิ่งรู้เยอะ ยิ่ง ยิ่งทำอะไรได้ลึกมากนะครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ Automate เราต้องรู้จักอภัยนะครับ
อ่ะ อ่ะ อภัยโอเค
อภัยครับ เอ พี ไอผมอ่านว่าอภัย
อ๋อเหรออ๋อแล้วเขาอ่านอย่างนั้นแหละครับผมเพิ่งรู้
ใช่ครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือบุตรของ
โอเค
J ลูกชายของ J
บุตรของ J
ก็คือ JSON ครับ
อ๋ออ๋อ JSON นะครับ
ครับผม
โอเคอ่ะโอเค
นะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้สองตัวนี้
อ่ะ ได้เลยโอเคอ่ะความรู้ใหม่นะฮะ
นะครับ นะฮะอิ้ว
โอเค
<laughs> นะเอ่ออันนี้เป็นมุกนะเวลาแบบโปรแกรมเมอร์เขาพูดกันแบบเอ้ยคุยนู่นนี่แล้วมันเครียดเราก็ต้องเอ้ยมีโจ๊กมีอะไรมาอันนี้บ้างนะครับแต่ไม่รู้อันนี้จะขำหรือเปล่านะฝาก
อ่า อ่าต้องรู้จักนะ อ่ะขำอยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ฝากโหวตนิดนึงก็ได้นะครับ
ได้อยู่ อ่ะ ใครขำกดนะ
<laughs> นะฮะอภัยนะรู้จักอภัยแล้วก็รู้จักลูกชายของเจนะครับเจสัน
โอเค อ่า โอเคอ่ะ
นะครับ
ดังนั้นผม ผมว่ามันเป็นโลกที่แบบน่าสนใจนะ แล้วก็มันจะ
อ่า
powerful มากๆนะครับ
ใช่ครับใช่
เช่นทุกคนนึกภาพนะครับ คือ คือในแง่ของ ของเราเนี่ย ของทุกคนอาจจะเป็นแนวแบบผู้ใช้งาน power user หรือว่า citizen developer เนี่ย
อืม
คือท้ายสุดโลกแห่ง automation หุ่นยนต์เข้ามา เอ ไอ เข้ามา
ครับ
ผมรู้สึกว่ามัน มันมีความน่ากลัวเล็กๆครับนะ เช่นท้ายสุดมันอาจจะไม่ต้องใช้คนเลยนะ
เอ้าคนจะตกงานเหรอครับ
อ่า คนจะตกงานไหม ผมว่าคนก็ต้องขยับ เอางี้แล้วกัน ตกงานไม่ตกงาน
อืม
อันนี้ผม คือถ้าอยู่เฉยๆ เป็นไปได้ อ่า แต่ถ้าถ้าเราขยับ
อืม ครับ
ซึ่ง ซึ่งหมายถึงว่าเราก็มีอะไรที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ learning ไปกับมันนะ ซึ่ง ซึ่ง ทุกคนต้องต้องต้องขยับนะครับ ต้อง up skill ต้อง re skill ต้องต้องเพิ่มทักษะ
ครับ
อย่าหยุดเรียนรู้ครับ อันนี้สำคัญมาก
อ่าหรือหรือมองอย่างนี้ก็ได้ผมว่าจริงๆไอ้พวกหุ่นยนต์เนี่ยถ้าไม่มีคนไปสร้างไปโปรแกรมไปทำให้มันเรียนรู้ว่ามันต้องทำอะไร
อืม
มันก็ทำงานไม่ได้เหมือนกัน
ทำงานไม่ได้อา
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจริงแล้วคนยังอยู่เหนือหุ่นยนต์พวกนี้นะครับผมว่านะครับ
โอเค อา <chuckles>
อ่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยมันทำงานแทนเราอะไรที่มันซ้ำซากอะไรที่มันทำเอ่อง่ายๆบ่อยๆแล้วก็เอาให้หุ่นยนต์ไปทำใช่ไหมเราไปทำอะไรที่มันสร้างสรรค์มากกว่านี้ได้
อาจำเจน่าเบื่ออืมให้หุ่นยนต์ทำนะครับ อืม ซึ่งซึ่งในแง่ผู้ประกอบการผมว่าอันนี้อันนี้สำคัญนะครับ
นะครับ
ผู้ประกอบการที่ฟังนะ โอเค ใครที่องค์กรยัง manual อยู่นะครับ ใครที่องค์กรยังไม่ได้ใช้ automation นะครับ ผมว่าในช่วงปี สอง ไม่รู้ว่า สามสี่ ปีนี้แล้วกัน ผมว่า automation คือกราฟผมว่าเพิ่มขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น paper จาก Gartner อะไรพวกนี้ครับ
ครับ
automation ก็จะอยู่ในเทรนด์ของดิจิทัลที่ที่สำคัญนะครับ ดังนั้น เฮ้ย องค์กรเราได้เอาดิจิทัลได้เอา automation มาทำใน
อืม
process ซ้ำๆหรือยังครับนะ อันนี้เป็น question นะ
ครับ
โอเค
อ่าเพราะฉะนั้นมันจะช่วยเพิ่ม
นะ
productivity อย่างที่บอกนะครับ
มหาศาลเลยนะครับ
อ่าอันนี้เลยนะครับสีเหลืองนะครับยังเป็นสีเดิม
อ่ะมา สีเหลือง นะ สีเหลืองครับ โอเค Power บี ไอ ครับ Power บี
ครับ
ไอ เป็นเอ่อ Analytics นะ วิเคราะห์ข้อมูลผมว่าก็ก็เอ่อเป็นเป็นเครื่องมือแบบ so cool เบอร์เจ๋งๆ เบอร์ต้นในงานด้านวิเคราะห์ข้อมูล ใครมีข้อมูลเอามาวิเคราะห์ เอามาสร้างคุณค่าให้กับองค์กรด้วย Power บี ไอ ดังนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวใน session ของผมผมเดี๋ยวผมจะคุยเรื่องของเอา เอ ไอ มาลิงก์กับ Power บี ไอ นะครับ เดี๋ยวในช่วงช่วงบ่ายโมงนะครับ
โอ้น่าสนใจนะครับ
อ่าดังนั้นถ้าใครมีข้อมูล
อ่า
โอเค เราอาจจะเริ่มต้นง่ายๆด้วย Excel โอเคนะ Pivot Table Pivot Chart นะครับ
ครับ
แล้วก็ขยับมาเป็น Power บี ไอ ผมว่าเจ๋งนะกันได้นะครับอืมอ่าสีเขียวเนี่ยอะไรฮะ มันคืออะไรฮะเนี่ย
อ่า
<chuckles>
Power Virtual Agent นะครับเรียกง่ายๆว่า Chatbot นะครับ
Chatbot อืม
เอ่อเมื่อไม่นานมานี้แล้วทุกคนรู้สึกตื่นเต้นมากกับไอ้เจ้าตัว ChatGPT นะครับแต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะผมไปไปอ่านบทความมาเขามีการ
ChatGPT อืม
anti ChatGPT นะ
ทำไมฮะ
เพราะอะไรเพราะว่าบางคนบอกว่าให้มันเขียนบทความ
อ่า
มันคืออะไรมันคือการที่มันวิ่งไปหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ wording ที่เราถามไปมันคือการคัดลอกบทความคนอื่นมาให้เราอ่าก็คืออะไรมันเหมือนเป็นเอ่อ search engine ที่มันไปวิ่งหาว่าไอ้ wording ที่เราค้นหาเนี่ยมันมีอยู่ในส่วนไหนของโลกอินเทอร์เน็ตบ้าง
อ่า
แล้วก็เอามาวิเคราะห์แล้วก็เอาข้อความเหล่านั้นเนี่ยมาตอบหรือว่ามาเสนอเป็นวิธีการให้เราถูกไหมฮะอ่าซึ่งตรงนี้นะครับมันมีกลุ่มเอ่อเหมือนกับเป็นพวกนักศึกษาจากที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะสร้าง
อืม
tool ขึ้นมาแล้วก็มาวิเคราะห์ว่าไอ้บทความแต่ละบทความเนี่ยมันถูกเขียนโดย ChatGPT หรือเปล่านะถ้าใช่เนี่ยเขาเรียกว่าเขาจะเป็นลักษณะของ
อืม
Zero ChatGPT นะครับเราไปค้นหาดูนะครับนะอันนี้เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ที่แบบว่าเออก็มี
อืม โอเค อืม
ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดีสำหรับผมผมว่ามันช่วยงานได้เยอะเองเช่นผมเขียนโปรแกรมอ่าสามารถที่จะเอาคัดลอกโค้ดจากที่ ChatGPT ตอบมาเนี่ยแล้วก็มาใส่ในตัว ไอ ดี อี หรือ Editor มันก็เฮ้ยรันได้เว้ยทำงานได้ด้วย
เออ
นะฮะอันนี้คือข้อดี
ดังนั้นก็เป็นมองเป็นเครื่องมือนะ
นะครับ
ผมว่าเป็นตัวช่วยในการขึ้นโครงสร้างหาไอเดียหรือว่าอะไรพวกนี้ได้เนาะ
ใช่ใช่ ครับผมว่ามันหลาย ๆ มุมเนาะเพราะว่าบางอย่างเราบอกว่าบทความบางอย่างมันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาเหมือนกัน
อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยการที่มันมันวิ่งไปค้นหามาให้แล้วตอบกลับมาแล้วเราเอาไปใช้เนี่ยบางทีเราไม่ได้ refer ไปจนถึงต้นทางเขาไม่ให้ได้เครดิตเจ้าของบทความต้นทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ามันก็เลยมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับทีนี้ของ
อา ได้เลย
Microsoft เนี่ยนะครับก็ทำตัวแชทเหมือนกันก็คือเจ้า Power Virtual Agent นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยหลักการมันก็เหมือนกับแชททั่วๆไปเนาะอย่างที่เราใช้พวกเเวลาเราไปพวกเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวนี้ก็จะมี pop-up เล็กๆโผล่ขึ้นมานะครับสวัสดีค่ะต้องการให้ความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็พิมพ์เข้าไปนะครับตัวไอ้เจ้า
อาโอเค อามี โอเค
Power Virtual Agent ตัวนี้ก็ทำงานเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันมี Ecosystem รองรับอยู่เบื้องหลัง
ใช่
ก็คือ Microsoft Cloud ถูกไหมครับ
อา
ทีนี้เวลาเราทำงานใน Enterprise หรือว่าในองค์กรเนี่ยแน่นอนว่าเบื้องหลังของมันเนี่ยไม่ได้มีแค่ซอฟต์แวร์พวกนี้ มันมีทั้งเรื่องอีเมล เรื่องการเก็บไฟล์ OneDrive SharePoint นะครับหรือแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่
ได้เลย
support ในเรื่อง collaboration เพราะนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตัว Power Virtual Agent มันก็ไปเชื่อมต่อข้อมูลเหล่านั้นได้นะครับทำให้มันมีความ
อืม
powerful มากขึ้นในการที่จะทำงานกับตัว
ใช่
Microsoft Cloud
อืม
นะครับนะผมมีลูกค้าเจ้าหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่า distributor เนาะขายพวกอุปกรณ์ ไอ ที นะครับเขาก็เอาแชทเจ้า Power Virtual Agent เนี่ยไป connect กับระบบ Inventory หลังบ้านนะครับลูกค้ามาหน้าเว็บสอบถามว่ามีการ์ดจอรุ่นนี้ไหมอ่ามันก็เข้าไปวิ่งหาอ่ามี list มามีกี่รุ่นนะฮะลูกค้าสามารถเลือกได้อ่ารุ่นนี้พอเลือกรุ่นนี้ปุ๊บราคาเท่านี้มันก็ตอบกลับมา
อา อา สต็อกมีไหม
มีจำนวนกี่ชิ้นในสต็อกถูกต้อง
อาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
นะครับก็จะเป็นการเอาไปประยุกต์ใช้ในลักษณะนี้นะครับหรือในองค์กรใช้เอ่อเป็นเรื่องของ Help Desk ในการตอบปัญหากับ User เช่นถามบ่อยมากเลยปริ้นไม่ออกทำยังไงนะครับ ไอ ที มาถึงไปอ่าเดินไปปิดเปิดสวิตช์ใช้ได้แล้ว
โอเคเทคนิคขั้นสูง
แล้วมันก็เปลืองกำลังงาน
โอเค อ่ะปิดเปิดใหม่
นะครับ
<chuckles> โอเค
เอออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็อยู่ที่เราไปประยุกต์ใช้นะครับอ่าเอาไปประยุกต์ใช้นะครับอ่ะพอรู้จักแล้ว
ครับ
Power Virtual Agent อ่าสุดท้ายอ่า
อืม โอเค อ่ะสุดท้ายน้องใหม่ อันนี้เป็นงอกมาจาก
เอ่อ
Power Apps ใช่ไหมครับ คุณต้อ
อ่าครับผมจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เอ่อมันถูกเปลี่ยนมาจากฟีเจอร์หนึ่งของ Power App ก็คือ Power App Portal
อืม
นะครับแต่ก่อนเนี่ย Microsoft เขาจะมีในเรื่องของการทำพวกเอ่อ Public Website นะครับในการที่จะให้องค์กรเนี่ยสามารถสื่อสารกับคนภายนอกหรือโลกภายนอกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้า partner vendor อะไรต่างๆนะครับซึ่งตัวที่เป็น Public Website เนี่ยเริ่มต้นมาจากตัว SharePoint ก่อนนะครับแต่เมื่อใช้ไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือระบบในส่วนของตัวที่เป็น
โอเค
performance มันมันเริ่มไม่ดีรวมถึง security ด้วยเขาก็พัฒนามาเป็นตัว Power App Portal นะครับ และปัจจุบันก็เปลี่ยนมาเป็น Power Pages นะครับ ซึ่งแน่นอนเหมือนเดิมครับ คือมันก็ยัง integrate เข้ากับหลังบ้านได้นะมันจะมีข้อมูลที่รองรับอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Data Connector เอ ไอ Builder อ่า DataVerse นะครับ หรือพวกที่เป็นภาษาที่ใช้ในเรื่องของการ Customize ตัว Low Code ที่เรียกว่าเป็น
อืม
Power เอฟ เอ็กซ์
Power เอฟ
นะครับ
เอ็กซ์
พวกนี้มันก็จะช่วย support รวมถึงปกติแล้วเนี่ย Product Microsoft จะเน้นในเรื่องของ drag and drop ถูกไหมฮะ
อืม
ลากวาง control แต่ว่าไอ้เจ้าตัว Power Pages เนี่ย คุณสามารถที่จะไป edit แบบ back end code ได้ด้วย เช่นเขียน เอช ที เอ็ม แอล นะครับ โดยที่ถ้าเราถนัด เอช ที เอ็ม แอล หรือใส่พวก Style Sheet ซี เอสเอส
อ่าซี เอส เอส
ใส่พวก JavaScript อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ รวมถึงมีในเรื่องของ integrate กลับไปที่ข้อมูลหลังบ้านนะนี่คือทำให้ในกลุ่มของ
โอเค
Power Platform เนี่ยเป็นเครื่องมือที่มาช่วยในเรื่องการทำ productivity ของ user ในองค์กร
ได้เลยครับ
นะครับอ่า
อ่ะงั้น
โอเค
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับในคลาสด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมผมอยากให้ดึงหน้าจอของโพลนะครับเดี๋ยวขอขอเช็คหน่อยสิว่าทุกคนใช้เอ่อ service อะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเตรียมยิงจาก คิว อาร์ code นี้นะครับอยากรู้จังเลยว่าทุกคนใช้ Power Platform ที่ทุกคนใช้บ่อยที่สุดแล้วกันนะเอ่อค
อืมุ
ณต้อว่าว่าน่าจะเป็นตัวไหน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคนชมไลฟ์ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวทุกคนลองดูจากตัว คิว อาร์ code อันนี้อ่าทางทีมงานโอเคเดี๋ยวดึงหน้าจอได้เลยครับอ่ะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวขอขอจากอ่ายิงจาก คิว อาร์ code นี้ก่อนนะครับแล้วก็ใส่อ่าฝากทุกคนใส่ชื่อนะครับทุกคนใส่อ่า
ครับ
nickname นะครับแล้วก็ใส่อีเมลนิดนึงนะครับชื่อคนที่อยู่ในไลฟ์ครับขอขออนุญาตใส่
อืม
L ขีดนำหน้าชื่อนิดนึงนะ L ขีดนำหน้าชื่อนะครับ
อ๋อจะได้รู้ว่ามาจาก
อ่าว่ามาจากไลฟ์ไลฟ์อาจจะมี
ทางไหนนะครับ
delay ยี่สิบ วิอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะได้ดูนะครับโอเคอ่ะฝากทุกคนลองยิง คิว อาร์ code นี้นะใส่พินหนึ่ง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 นะครับพินหนึ่ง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 อ่ะถ้าใครใส่เข้ามาแล้วเดี๋ยวน่าจะโชว์ตัวเลขของอ่ะคนที่เข้ามาโอเคอ่ะเข้ามาแล้วหนึ่งท่าน
อ่าเริ่มมาแล้วครับหนึ่งท่านอืม
โอเคอ่ะนะว่า
อันนี้เราจะให้เลือกใช่ไหมครับว่าใช้ตัวไหนเยอะที่สุด
ยิงเข้ามา ว่า ใช้ตัวไหนยังไงนะอ่ะที่เมื่อกี้ทาง
เลือกตัวเดียวหรือมียังไงครับพอดีผมไม่เห็น
อ่าเลือกตัวเดียวเอาตัวที่แบบใช้เยอะสุดแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะคุณต้องมาทายกันคิดว่าใครอันไหนเยอะสุด
อ่า ผมว่า Power App
โอเคโอ้โห
นี่เพราะผมผมเมน Power App ครับผมต้องผมต้องเชียร์
อ่ะผมว่า Power บีไออ่ะโอเคหนึ่งสองสามไปครับโอเคอ่ะในขอเช็คหน่อยสิครับโอเคอันนี้ผมถามประมาณสี่ตัวแล้วกันนะครับอ่ะว่าอ่า
Power App อยู่แล้ว
main ของทุกท่านคือสายไหนครับโอเคผมอยากรู้ครับ
โอ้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 โหตายแล้ว
อ่า main ผมนี่เยอะไหมฮะ
ตายแล้วเห็นแวบๆมานี่ผมแบบโอ้โห
อ่าว่า main ของเราอยู่ตรงไหนนะฮะอ่าโอเค นะก็โอ้โหโอเคสมาชิก Power บีไอ
อ่า
น่าสนใจนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้เรามี session Power บี ไอ นะครับ เดี๋ยวติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าทักษะด้านด้านอื่นที่ทุกท่านอาจจะยังไม่รู้จัก เฮ้ย Power Automate Power Apps เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้มีหลาย session
อ่าใช่ครับใช่
ให้เห็นมุมมองหลายคนจะบอกว่า เฮ้ย อาจารย์ไม่มีความรู้มาก่อน เข้าได้ไหม เข้าได้ ค่อยๆศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันมานะครับนะ
ใช่ใช่เพราะในแต่ละ session ผมว่าเดี๋ยวจะมีสรุปหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่า resource ที่ให้เราไปเรียนรู้ได้เนาะซึ่งผมมองว่า
อ่าโอเค
Microsoft เขาทำเครื่องมือในการเรียนรู้เนี่ยได้ได้ดีมากๆอย่างหนึ่ง
ได้ดีมากๆโอเค ได้เลยครับอ่ะผลสรุปครับอ่ะ
นะครับ อ่าโอ้
แปดสิบ
อ๋อยอมครับยอมโอ้โห
ยอมนะ
ยอมจริงๆ <laughs> Power บี
โอเค อ่ะได้ เลย
ไอ นะครับโอ้โห
Power บี ไอ นะอันนี้พระเอกพระเอกเลยนะก็ก็ยังนั่นอยู่แต่ว่า
นะครับ พระเอก
Power App ผมก็เห็นว่าเทรนด์ก็มานะ low code low code เขียนโค้ดน้อยๆดังนั้นเราสามารถแบบเป็นคนพัฒนาแอปในองค์กร
อ่า
ได้เลยนะครับอ่ะดังนั้นอันนี้น่าสนใจอ่ะประมาณนี้แล้วกันในใน
ใช่ครับ
session แรกนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวใน session ถัดไปนะครับจบตรงนี้เลยแล้วกันนะคุณด้านะ
ได้ครับได้เพราะผมดูเวลาแล้วนี่คิดว่าเดี๋ยวจะเอ่อมีหัวข้ออื่นๆอีกแล้วเราจะไปเอ่อเบียดบังเวลาเขา
อ่ะโอเคเดี๋ยวจะได้ ได้เลย นะครับโอเค